ขอพระราชทาน พระราชวโรกาส ถวายบังคมบรมนาถสยามศรี แด่สมเด็จพระนางเจ้าบรมราชินี สิริกิติ์มิ่งฤดีสยามินทร์ บรรดาข้าพระพุทธเจ้าชาวสยาม เฝ้าติดตามพระราชกิจวิจิตรศิลป์ ด้วยชื่นชมพระบารมีศรีนรินทร์ พระบาทบงทรงติดดินทั่วถิ่นไทย ทะทรงเคียงพระภูมิพลมหาราช เพื่อเสริมชาติศาสตร์ศึกษาประชาใส ช่วยส่งเสริมธรรมชาติปราดพิษภัย เสด็จทั่วทุกถิ่นให้ไทยโสภี เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา ที่สิบสองสิงหาประภาสี ขอไตรรัตน์ถวายชัยพระราชินี ขอพระองค์ทรงเปรมปรีนิรันดร์เทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ท่านผู้หญิงวิระยา ชวกุล
ข้าวโระพุทธเจ้า เอามโนและศิรกรานนบพระภูมิบาลบุญญดิเรกบรมจักริน พระสยามมิน พระยศยิ่งยง เย็น ศิราพระพระบริบาล ผล พระคุณทรักษา ปวงประชาเป็นสุขสา
สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านนะครับกันกันตถาวรครับ
ดิฉันปุ้มเปรมสุดาสันติวัฒนาค่ะ วันนี้เราทั้งสองคนรับหน้าที่เป็นพิธีกรในงานคอนเสิร์ตค่ำคืนนี้ค่ะ
เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับเป็นพิธีถวายราชสักการะแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดรอบสิบสองสิงหาคมที่ผ่านมาครับ
วันแม่ของพวกเราปวงชนชาวไทยนั่นเองนะคะ ซึ่งท่านผู้หญิงวิริยาชวกุล ประธานคณะกรรมการจัดงานได้เปิดกรวยถวายราชสักการะ พร้อมทั้งกล่าวคำสดุดี พระเกียรติถวายพระพรชัยมงคล เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ
เอาละครับวัตถุประสงค์ในการจัดคอนเสิร์ตในครั้งนี้นะครับคุณปุ้มครับก็เนื่องด้วยความคิดถึงครับความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณแม่ของแผ่นดินนะครับที่เราไม่เคยเสื่อมคลายความผูกพันที่เราได้เห็นพระราชกรณียกิจที่พระองค์ทรงดำเนินเป็นคู่พระบารมีมาอย่างยาวนานครับกลายเป็นแรงบันดาลใจให้ท่านผู้หญิงวิริยาชวกุลในวัยแปดสิบสองปีนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
ได้ลุกขึ้นมารวบรวมแรงกายแรงใจอีกครั้งหนึ่งครับ
ท่านผู้หญิงวิริยานะคะ อย่างที่คุณกันบอกวัย
ครับ
แปดสิบสอง ปี ท่านยังระดมสรรพกำลังนะคะ อย่างมุ่งมั่นตั้งใจ รวมถึงตัวท่านเองด้วยค่ะได้ขนบทเพลงเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถที่ประพันธ์ไว้
ครับ
แล้วก็นำมาปัดฝุ่นเพราะว่าท่านเนี่ยได้ประพันธ์ไว้หลายบทเพลงมากนะคะ
หลายเพลงมากเลยครับ
ใช่ค่ะนอกจากนั้นนะคะท่านยังซุ่มซ้อมร้องเพลงอย่างหนักเลยและเห็นว่าในที่แห่งนี้นะคะต้องบอกว่ามี เอฟ ซี นะคะคุณกัน
มีด้วยนะฮะมาเยอะเลยนะครับ
มี เอฟซีของท่านผู้หญิงหลายท่านทีเดียวนะคะนอกจากนี้ค่ะท่านผู้หญิงยังอำนวยการแสดงคอนเสิร์ตในค่ำคืนนี้ด้วยตัวท่านเองนะคะจนได้รับการสนับสนุนจากผู้สนับสนุนมากมายรวมถึงศิลปินนักร้องนักแสดงจากหลากหลายค่ายก็มาร่วมคอนเสิร์ตในคืนนี้ค่ะ
ครับ วันนี้มากันเยอะแยะเลยนะครับแต่ว่ายิ่งไปกว่านั้นนะครับคอนเสิร์ตในค่ำคืนนี้ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับ
เดี๋ยวนะคะคุณกัน
ครับ
คุณกันมานี่แค่ค่าตัวคุณหรือว่าฉากแสงสีเสียงทีมงานมากมายหลายท่านไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเหรอคะ
ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยครับซึ่งผมรวมมูลค่าผมว่าโอ้โหนี่หลายล้านบาทมากเลยนะครับ
หลักล้านนะคะคุณกัน
ใช่ครับอันนี้เรื่องจริงเลยครับเพราะว่างานในครั้งนี้นะครับ
โอ้โห
ไม่มีการหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับรายได้ทั้งหมดเราจะนำเข้าสมทบทุนการก่อสร้างอาคารศูนย์การเรียนรู้และวิจัยเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะครับซึ่งตั้งอยู่ในสถาบันการแพทย์จักรีนฤบดินทร์คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลที่จังหวัดสมุทรปราการนั่นเองครับ
ค่ะ อืมซึ่งถ้าเกิดว่าอาคารแห่งนี้เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะจะกลายเป็นอาคารศูนย์การเรียนรู้และวิจัยที่มีเทคโนโลยีทันสมัยระดับสากลค่ะเป็นสถานที่ที่เหมาะกับการศึกษาเรียนรู้แบบแลกเปลี่ยนสองทางเน้นปฏิสัมพันธ์ตอบสนองพฤติกรรมและความต้องการพื้นฐานของมนุษย์นอกจากนี้ค่ะยังสามารถรองรับกิจกรรมการศึกษาในทุกรูปแบบได้ด้วย
ครับ เรียบร้อยทุกอย่างอยู่ที่นี้ที่เดียวเลยนะครับซึ่งก็จะกลายเป็นศูนย์กลางการวิจัยที่จะผลิตบุคลากรที่เกี่ยวกับการแพทย์นะครับนับร้อยนับพันคนและไม่มีที่สิ้นสุดเลยนะครับผมสามารถรับรองได้เลยครับว่าจะเป็นสถานที่ที่ส่งเสริมการเรียนรู้ได้อย่างดีแน่นอนครับ
ค่ะ แน่นอนค่ะอาคารนี้นี่จะรองรับด้านของงานศึกษาวิจัยทางการแพทย์รองรับการเรียนการสอนการบริหารการศึกษาเป็นศูนย์กลางของบุคลากรนักศึกษาที่ทำงานหรือว่ามีการเรียนการสอนในอาคารแห่งนี้นะคะ
ครับ ครับ
นอกจากนี้เป็นศูนย์กลางการวิจัยมีห้องปฏิบัติการทางการแพทย์โอ้โหอาคารแห่งนี้นี่ถือว่าจะมีประโยชน์นานับประการจริงๆค่ะคือต้องพูดยาวๆเลยเพราะว่าอยากจะให้ทุกท่านนะคะได้รับทราบว่าเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ท่านจะร่วมกันบริจาคนี้นะคะจะคุ้มค่าได้กุศลมากมายค่ะทั้งหมดนี้เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่แม่หลวงของพวกเราทุกคนนะคะ
ครับ เอาละครับและนี่ก็คือวัตถุประสงค์ในการจัดงานนะครับในค่ำคืนนี้นั่นเองนะฮะงานในค่ำคืนนี้ครับคุณปุ้มครับจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าขาดแรงกายแรงใจของหลายๆฝ่ายนะครับ
ค่ะ
นอกจากผู้ที่เริ่มโปรเจกต์นะครับและยังเป็นประธานในการจัดงานนั่นก็คือท่านผู้หญิงวิริยาชวกุลแล้วนะครับผมต้องขอเสียงปรบมือดังๆนะครับให้กับผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของคอนเสิร์ตนี้นะครับนั่นก็คือบริษัท Advanced Info Service จำกัดมหาชนครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ ผู้สนับสนุนอีกรายนะคะต้องขอเสียงปรบมือให้กับบริษัทดีสุพรีมจำกัดค่ะ ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งแรงสนับสนุนนะคะในการทำความดีให้เยาวชนเนี่ยได้เห็นภาพพระราชกรณียกิจแม่หลวงของแผ่นดินด้วยนะคะแล้วก็ต้องขอบคุณทุกหัวใจเลยนะคะที่มาร่วมกันทำกิจกรรมคอนเสิร์ตในค่ำคืนนี้ค่ะ
ครับ พูดถึงการขอบคุณครับ เราจะต้องทั่วถึงครับ เนื่องจากว่ามีหลาย ๆ หน่วยงานนะครับ เข้ามาช่วยกันอย่างเต็มที่และเต็มกำลังมาก ๆ เลยครับ
เต็มกำลังจริงๆเพราะว่างานนี้เนี่ยเน้นแรงกายแรงใจนะคะไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวและผู้สนับสนุนของเรานะคะต้องบอกคุณผู้ชมว่าเยอะมากมากมายหลายหน้าหลายแผ่นมากเพราะฉะนั้นนะคะดิฉันจะให้คุณการเริ่มก่อนเลยค่ะ
ครับ ได้เลยครับด้วยความยินดีครับ
ค่ะ
ขอขอบคุณนะครับ บริษัท Workpoint Entertainment จำกัดมหาชนนะครับ บันทึกเทป ตัดต่อ ส่งการแสดงฉ่อย การแสดงสี่ภาค และกันกันถาวรครับ ขึ้นมาบนเวทีแห่งนี้นั่นเองครับ
สำคัญมากๆนะคะ
สำคัญมากสำคัญมาก ต้องให้เขาต้องให้เขาครับ
ค่ะ ทางด้านปุ้มนะคะต้องขอขอบคุณสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่องเจ็ดนะคะก็มีการส่งนักแสดงมาร่วมร้องเพลงค่ะจัดทำบทจัดทำวิดีทัศน์ประสานงานแล้วก็ให้ปุ้มเนี่ยมีโอกาสมาร่วมบนเวทีในค่ำคืนนี้ด้วย
ครับผม
ยังไม่หมดนะคะแขกผู้มีเกียรติถ้าเกิดว่าปรบมือนี่สงสัยปรบมือกันเมื่อยแน่ๆเลยค่ะนอกเหนือจากนี้นะคะต้องขอขอบคุณสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสามค่ะเขาจัดทำฉากสวยงามตระการตาบนเวทีแห่งนี้นะคะยังไม่พอค่ะยังมีการส่งนักแสดงมาร่วมร้องเพลงกันด้วยนะคะ
อีกเยอะครับ อลังการมาก อีกหลาย ๆ ท่านเลยนะครับ ยังไม่หมดอีกเช่นกันนะครับ ผมต้องขอขอบคุณนักร้องอาสาครับ นักร้องรับเชิญกิตติมศักดิ์ ผู้แสดงแบบกิตติมศักดิ์ และเจ้าของบทเพลงและบริษัทต่าง ๆ นะครับ ที่ส่งศิลปิน นั่นก็คือบริษัท จี เอ็ม เอ็ม Grammy จำกัดมหาชนนะครับ บริษัท Panther Entertainment จำกัด ได้จัดศิลปินจาก เอ เอฟ ค่าย True Fantasia ศิลปิน The Voice จากค่าย I Am Music มาร่วมในคอนเสิร์ตครั้งนี้ด้วยครับ
นอกเหนือจากนั้นค่ะช่อง True for You ค่ะบริษัท เค พี เอ็น Music จำกัดค่ะค่าย เอ็ม พี ซี Music อาจารย์ดนูหันตระกูลบริษัท Warner Music ประเทศไทยจำกัดคุณประภาสชนสรานนท์คุณบอยโกศิยพงศ์ค่ะ
และยังต้องขอขอบคุณสถาบันบางกอกแดนซ์นะครับ ที่จัดแดนเซอร์และร่วมจัดแฟชั่นโชว์ชุดไทยพระราชนิยมครับ โรงแรม เอส ซี Park และโรงละครอักษรา King Power แห่งนี้นะครับ ยังมี Cover Mark ครับ เกตวดีแกนดินี บี เอส ซี และบริษัท Keep in Touch Project จำกัดครับ
รวมถึงผู้สนับสนุนนะคะทั้งแรงกายแรงใจอีกมากมายหลายท่านนะคะหลายหน่วยงานท่านผู้หญิงวิริยาก็ฝากความซาบซึ้งใจเป็นอย่างมากกับการรวมน้ำใจในครั้งนี้ด้วยนะคะ
ครับ จะเห็นได้ว่านี่แทบจะทั่วประเทศไทยแล้วนะครับ ทุกๆหน่วยงานเลยนะฮะเอาละครับ ผมว่าเดี๋ยวทุกๆคนจะเบื่อหน้าเราทั้งสองคนกันก่อนนะครับ
ค่ะ
เอาเข้าการแสดงเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิดเวทีกันด้วยบทเพลงอันทรงคุณค่านะครับ ที่ท่านผู้หญิงวิริยาชวกุลได้ประพันธ์ขึ้น ชื่อเพลง สยามศรีบรมราชินีนาถครับ
ซึ่งบทเพลงนี้นะคะขับร้องโดยท่านผู้หญิงวิริยาชวกุลค่ะทำนองโดยนาวาเอกณรงค์แสงบุตรจากนั้นค่ะเราจะรับฟังกันต่อด้วยนะคะกับบทเพลงเทพศิริกิติ์สยามศรีประพันธ์โดยท่านผู้หญิงวิริยาชวกุลเช่นเดียวกันนะคะทำนองโดยคุณวิชัยปุญญยันในองค์การแสดงแรกและองค์ถัดไปซึ่งแต่ละองค์การแสดงนั้นจะต่อเนื่องเรียงร้อยเรื่องราวด้วยบทกลอนจากเนื้อเพลงพระมาตามหาราชินีค่ะ
นอกจากนั้นนะครับเราจะได้รับชมภาพพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะครับด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้แทนความรู้สึกที่พวกเรามีต่อพระองค์นะครับด้วยบทเพลงอันไพเราะจากเหล่าศิลปินต่างๆครับ
นอกเหนือจากบทเพลงอันไพเราะที่ทุกท่านจะได้ชมในคอนเสิร์ตค่ำคืนนี้แล้วนะคะทุกท่านยังจะได้ชมการแสดงแฟชั่นโชว์ด้วยนะคะเป็นแฟชั่นโชว์ชุดไทยพระราชนิยมแปดชุดด้วยกันที่พระองค์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีการปรับปรุงและพัฒนาให้เหมาะแก่กาลสมัยและฉลองพระองค์เป็นแบบอย่างทั้งพระราชทานให้ผู้ใกล้ชิดได้ใช้แต่งกายและเผยแพร่ให้กว้างขวางมากยิ่งขึ้นค่ะ
ผมรับรองครับว่าสวยงามและทรงคุณค่าและที่สำคัญเราไม่ได้สามารถเจอกันได้ง่ายๆนะครับชุดแบบนี้ครับแต่ว่าเราจะได้เห็นไปพร้อมๆกันนะครับทั้งแปดชุดบนเวทีในค่ำคืนนี้เลยนะครับต่อกันด้วยการแสดงสี่ภาคครับที่สืบสานศิลปะวัฒนธรรมไทยที่แม่หลวงของเราทรงรักและห่วงแหนนะครับจาก
ค่ะ
Workpoint Entertainment นะครับเชิญรับชมได้ตามลำดับเลยครับ
เชิญค่ะ
ขอ พระราชทานพระราชวโรกาสถวายบังคมบรมนาถสยามศรี แด่สมเด็จพระนางเจ้าบรมราชินี สิริกิติ์มิ่งฤดีสยามิน บรรดาข้าพระพุทธเจ้า ชาวสยาม เฝ้าติดตามพระราชกิจวิจิตรศิลป์ ด้วยชื่นชมพระบารมีศรีนรินทร์ พระบาทบงทรงติดดินทั่วถิ่นไทย ท
ทรงเพียงพระภูมิพลมหาราช เพื่อเสริมชาติศาสตร์ศึกษา ประชาไสย ช่วยส่งเสริมธรรมชาติปราดพิษภัย เสด็จทั่วทุกถิ่นให้ไทยโสภี เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา ที่สิบสองสิงหาประภาสี ขอไตรรัตน์ถวายชัยพระราชินี ขอพระองค์ทรงเปรมปรีนิรันดร์เถิด พระทรงเพียงพระภูมิพล มหาราช เพื่อเสริมชาติศาสตร์ศึกษา ประชาไสย ช่วยส่งเสริมธรรมชาติปราดพิษภัย เสด็จทั่วทุกถิ่นให้ไทยโสภี เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา ที่สิบสองสิงหาประภาสี ขอไตรรัตน์ถวายชัยพระราชินี ขอพระองค์ทรงเปรมปรีนิรันดร์เถิด ขอไตรรัตน์ถวายชัยพระราชินี ขอพระองค์ทรงเปรมปรีนิรันดร์เถิ
ฉันคอยแสนคอยบาชาดทีบนา เสนอทอยแยเมื่อฉันเคียงคู่กับเธอ
หยาดฝนพรำฉ่ำใจ ไทยทั้งชาติ ดุจดังหยาดน้ำพระทัยอันใหญ่ยิ่ง พระแม่คือหลักชัย ไทยพักพิง อุ่นเกล้าจริงพระบารมีจักรีวงศ์
ประจงคำจากใจ ใสพิสิทธิ์ แต่ถ้า เทพสิริกิติสยามศรี สมเด็จพระ นางเจ้าบรมราชินี ต่างมาลีราชดวงมารพานพุ่มพวง ทะทรงดุจ พระธารามหาสมุทร บริสุทธิ์ น้ำพระทัยยิ่งใหญ่หลวง เป็นที่อาบที่พึ่งพิงชนทั้งปวง ทรงหนักหน่วงเหนือกำหนด ยิ่งอดทน
ทะทรงดุจพระธรณี ที่ใหญ่ยิ่ง เป็นทั้งมิ่ง ทั้งขวัญ บันดาลผล ทรงแบกแบ่งพระภาระ พระภูมิพล เป็น มงคล แผ่นดินแม่แก่ปวงไทย
พระทรงยิ่งมิ่งมาตากว่าทุกแม่ ด้วยทรงแผ่พระกรุณาอัจฉาใส ทรงประดับ ประทับอุรา ประชาชัย ยากหญิงใด ประเสริฐเยี่ยม เทียมพระองค์ ขอเดชพระไตรรัตน์ สวัสดิสร ถวายพระพรพระแม่มา ลุราชประสงค์ ขอชาติศาสตร์กษัตริย์